ในที่สุด Kia Sportage ก็ถูกยกให้เป็น SUV ที่ดูดีมีสไตล์และน่าใช้งานในยุคปัจจุบันอย่างไม่ต้องสงสัย โดยจากหลายรีวิวและความคิดเห็นของผู้ใช้จริง สาวก SUV อย่างเราได้สัมผัสถึงความใส่ใจในรายละเอียดที่ทำให้รถคันนี้ ดึงดูดสายตา และตอบโจทย์การใช้งานจริง ได้อย่างครบถ้วน ขีดขีดขีด เข้าใจพฤติกรรมผู้ขับ ความใส่ใจที่เห็นได้ชัด ผู้ใช้บน Reddit แสดงความคิดเห็นอย่างอบอุ่นว่า มากกว่า One of the main reason I buy is because of their attention to driver comfort. Once my seat is right, my temp is right, my music is right, and my map is set, I am all eye on the road and usually loving every minute of it. ข้อความนี้สะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบที่คำนึงถึงผู้ขับชัดเจน ทุกอย่างถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะมือ ช่วยให้การขับขี่รู้สึกเป็นธรรมชาติและน่าประทับใจ ขีดขีดขีด ขับกลับไปแล้วก็ยังคิดถึงความประทับใจของผู้ใช้อีกท่าน อีกเสียงจากผู้ใช้ที่เด่นชัด มากกว่า My Sportage was in the shop after a rear end and I have been driving a Tiguan for the last month. It pales in comparison to my Sportage. I legitimately missed driving the Sportage. Hugs the road neatly and look awesome on the road. นี่ไม่ใช่แค่คำชมทั่วไปแต่คือคำยืนยันว่าเมื่อได้ลองขับรุ่นอื่นแล้ว กลับมาก็ยังคิดถึง Sportage ในแง่สมรรถนะและคุณภาพการสร้างที่เกินราคา ขีดขีดขีด รีวิวเชิงวิชาการ จุดแข็งที่โดดเด่น จากยายามอเตอร์พบว่า สองพันยี่สิบสี่ Kia Sportage ได้รับคะแนนโดยรวม สี่ เศษสองส่วนห้าดาวด้วยจุดเด่นด้านการออกแบบวิสัยทัศน์ภายในและความปลอดภัยสอดคล้องกับมุมมองของคนที่เน้นความทันสมัยครบครันและพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัว Top Gear ก็ให้ความเห็นว่ารุ่นนี้มอบความคุ้มค่าเทียบกับราคาที่จ่าย แม้อาจไม่หรูเท่า Audi หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่ก็ใส่เทคโนโลยีมาให้เต็มระบบ เหมาะสำหรับชีวิตครอบครัว ขีดขีดขีด ภายในที่หรูทันสมัยและใช้งานจริง คาบูเยอร์ชี้ว่า Kia Sportage มีหน้าจอคู่สไตล์ อี วี หก สวยและใช้ง่ายพร้อมปุ่มควบคุมที่อยู่ตรงมือไม่ต้องเลื่อนหานานสมกับคอนเซปต์ สวยแต่ใช้งานจริง โดยเฉพาะในรุ่น จี ที Line ขีดขีดขีด ครอบครัวบอกต่อ จากปากผู้ใช้งานที่ใช้งานจริง บทสัมภาษณ์จากผู้ใช้จริงใน the journal dot i e มากกว่ารถคันแรกที่สะดุดตาคือสไตล์ใหม่ของกระจังหน้า และหน้าจอแบบห่อหุ้ม Wrap Around Screen ที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในคออกพิษของเครื่องบินขับไล่ ที่ชอบมากสุดคือปุ่มควบคุมแอร์และฟังก์ชันสื่อสารที่ง่าย มันทำให้การขับเหมือนมีหน้าจอช่วยชีวิต คนที่สูง หก ฟุตไปแล้วก็ยังบอกว่าตำแหน่งเบาะดีมาก และความสะดวกในการบรรทุกสัมภาระก็ทำได้ยอดเยี่ยม ไร้ ขอบฝาท้าย ทำให้ใส่รถเข็นหรือกระเป๋าง่ายและสะดวกจริง ขีดขีดขีด สรุปความงามที่มีเหตุผล เมื่อ รูปลักษณ์ บวก การใช้งาน เป็นหนึ่งเดียว Kia Sportage จึงไม่เพียงแต่เป็นรถที่ดูดี แต่ยังใช้งานได้ดี จุดเด่นที่ควรหยิบมาพูดถึง การออกแบบที่ดึงดูดและสวยงามทั้งภายนอกและภายใน การใช้งานจริงที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการขับสัมผัสหรือจัดเก็บ เทคโนโลยีทันสมัยทั้งหน้าจอคู่ระบบความปลอดภัยครบ ความประทับใจของผู้ใช้งานจริงที่ให้คะแนนสูงถึงขนาดคิดถึงช่วงที่ไม่ได้ขับ ขีดขีดขีด สรุปเป็นข้อ หมวดหมู่จุดเด่นที่น่าประทับใจ การออกแบบโฉบเฉี่ยวทันสมัยและดูพรีเมียม ความสะดวกใช้งานจัดวางแผงควบคุมง่ายไม่ซับซ้อน ความประทับใจส่วนตัวผู้ใช้จริงชอบจนอยากกลับมาขับตลอด ความคุ้มค่าเทคโนโลยีเยอะราคายังน่ามีไว้ครอบครอง